ครับสวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ร้านเรืองชัย แทรกเตอร์นะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับเซลล์พงษ์นะครับผมนะฮะ อ่า อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเซลล์พงษ์จะมารีวิว รถทั้งสองรุ่นนี้ให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เป็นรถห้าสิบแรงม้าเท่ากันนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัว ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ มีหลายคอมเมนต์ลูกค้า ที่คอมเมนต์มาว่า ทำไมรถสองตัวนี้ เป็นรถที่ห้าสิบแรงม้าเท่ากัน ทำไมตัวหนึ่งทำไมถึงเป็นตัวเล็ก อีกตัวหนึ่งทำไมเป็นเป็นตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ฟังได้รับชมกันนะครับว่า สองตัวนี้เขาทำมาให้แตกต่างกัน เพื่ออะไรนะครับ หนึ่ง ตัว ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นรถเล็ก น้ำหนักเบานะครับ สังเกตที่เพลานะครับ ตัวนี้เพลา นะครับ เพลาจะเป็นเพลาตั้งนะครับ เพลาตั้งแล้วก็เป็นซีลกันน้ำตัวนี้ จะเป็นเพลาเหมาะสำหรับลงนาน้ำนะครับ หนึ่งรถที่ลงนาน้ำจะเป็นรถที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ ส่วนตัวที่สองจะเป็นตัว ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ รถตัวนี้จะเป็นรถที่มีน้ำหนัก ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนคานจะเป็นคาน เป็นเพลาตรงนะครับตัวนี้นะฮะ คือตัวนี้มันมาจะเหมาะสำหรับตัวงานไร่งานนา งานดันนะครับหนึ่งละรถที่มีน้ำหนักเยอะ อ่ามันจะช่วยในเรื่องแรงกดนะครับเพื่อไม่ให้ล้อรถเนี่ย มีระยะฟรีของล้อนะครับ น้ำหนักเยอะยิ่งแรงกดก็ยิ่งจะเยอะกว่า ตัวรถน้ำหนักที่น้ำหนักเบานะครับ สองตัวนี้เป็นห้าสิบแรงม้าเท่ากัน นะครับถามว่าทำไมเขาถึงทำรถให้มันแตกต่างกันระหว่างคันใหญ่คันเล็ก ห้าสิบแรงม้าเท่ากันแต่ลักษณะ อีกคันหนึ่งอ่ะเป็นคันใหญ่อีกคันหนึ่งเป็นคันเล็กคือรถไถ New Holland เนี่ยเขาจะ ผลิตออกมา รถแต่ละรุ่น เพื่อให้เหมาะสำหรับหน้างานของมันเองโดยเฉพาะนะครับ นะฮะ ผมถึงได้ถามลูกค้าว่า ลูกค้าจะไปใช้งานลักษณะไหนนะครับ ถ้าเป็นงานนาน้ำงานนาน้ำโดยเฉพาะของมันเอง ผมจะแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นตัวนี้ครับ สองจุดห้าศูนย์ อย่างที่ผมพูดคร่าวๆตั้งแต่ตอนแรกนะว่า รถที่ลงนาน้ำจะเป็นรถเพลาตั้งเป็นเพลาปิดนะครับ เป็นรถน้ำหนักเบารอบจัดนะครับนะฮะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับลงนาน้ำ ส่วนตัวงานไร่งานนาผมจะแนะนำเป็นตัว สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับงานดันงานปรับที่ตัวนี้นะฮะ นะฮะ สำหรับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับเดือนนี้นะครับ โปรโมชั่นให้พิเศษสุดเลย นะครับ สนใจหรือว่าอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ติดต่อได้โดยตรงนะครับสำหรับเซลล์พงษ์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วเราจะมาแนะนำเป็น รถรุ่นใหม่ได้นะครับอยากดูรีวิวตัวไหนคอมเมนต์มานะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ